เพลาท้ายเส้นนี้เป็นเพลาท้าย daihatsu S200 นะคะ จะส่งลูกค้าน่านค่ะสำหรับเพลาท้าย daihatsu S200 นะคะ ระยะห่างรูน็อตกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบ4รู100นะคะ ซึ่งสามารถใช้กับกระทะเหล็กขอบ 14 ที่จะจัดไปให้ลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้ค่ะ ความยาวเมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ ด้านในดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ มีผ้าเบรกแล้วก็แม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการใช้ผ้าเบรกใหม่ลูกยางเบรกใหม่ทางร้านมีขายแยกนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้เป็นเพลาแบบใช้แหนบนะคะ ตัวนี้ถ้าตำแหน่งนี้ลูกค้าไม่ต้องการตั้งคัสซีที่ตำแหน่งนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมตัวรองเต้าแหนบนะคะ ที่เสื้อเพลานะคะ ตั้งตำแหน่งใหม่ได้เลยเพื่อติดตั้งเข้ากับคัสซีของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปให้แล้ว แป้นฝั่งเพลาเป็นแบบ4รูใช้กับลูกเฟืองตรงนี้ได้พอดีนะคะจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ก่อนจะส่ง ทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อน ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้มีสายเบรกมือติดมาจากญี่ปุ่นแบบนี้ทางร้านจัดไปให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของตัวลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ เราให้ดูสภาพของเพลาโดยรวมนะคะเสื้อเพลาไม่มีรอยผุนะคะ สำหรับเพลาแบบนี้นะคะ เราสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ไล่ลมเบรกแล้วก็สามารถใช้งานระบบเบรกได้เลยค่ะ